อุปกรณ์การเดินป่านี่ครับเขาก็เลยมาใช้ อุปกรณ์การเดินป่าในป่านี่
อ๋อมาสาธิต
ตอนมาให้พี่เขานำครับตอนกลับผมนำเอง
สถานที่ในป่า
<laughs>
ไว้มาถ่ายทำรายการอะไรเนี่ยนึง
รายการผจญภัยตามหา phantom 3ครับ
ที่ไหนน้ำตก
<laughs> น้ำตกคลองลาน ตอนแรกก็ชวนกันมาเล่นน้ำครับ
ใครไม่ลองไม่รู้ครับไม่ลองไม่รู้ นี่อย่างนี้หัวหน้าเขาต้องบ่นพี่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่บ่น
โอ้ย
ผมเพิ่งย้ายมาวันนี้ทำงานเป็นวันแรก
อ๋อย้าย
อ๋อเหรอ
ย้ายมาจากก่อร้อยของสมัครนู่นนะ
มาจากหน่วยไหนครับเนี่ย อ๋อ
เขาแรกเขาทำงานอยู่คลองลาน
เออ
ทำคลองลานได้ปีนึงแล้วก็ย้ายไปอยู่ ที่หน่วย
เออ หนึ่งใช้น้ำยาอะไรเช็ดพวกข้าวสกปรกนี้ออกน้ำยาอะไรนะ
ไอ้นั่นน่ะ อะไรวะที่ผมเช็คเครื่องบินน่ะ
ฮะ
ที่ผมเช็คเครื่องบินน่ะ
คือบินอะไร
เครื่องบินบังคับเนี่ย
มีหรือ
มี ขัดออกเลยขาวเลย
ขาวเวิร์กเลยไง
ที่บ้านที่ร้านก็มี
สไลด์มาโลดต้นไม้ไง ถ้ารัฐบอกไง
เกือบไม่
เอ้าถ้ารัฐไม่บอกพี่ก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้มันชนนะเนาะ
เนี่ยต้นไม้ใหญ่
ประมาณนั้นเนี่ย
เดี๋ยว
ใช่ไหมที่นู่นเลยนะ นู่นเลยนะ
เดี๋ยวก็หาว่าหน้าจอมืดเฉยๆอีกไง
อืม
นู่นนะเมื่อกี้ที่เราอยู่
ถ้าลงต่ำอีกหน่อยนี่โหดเก็บยากครับ
ใช่ไหม
มันชันไปเลยใช่ไหม
มันชัน
พี่เห็นไฟกระพริบใช่ไหม
เห็นไฟกระพริบครับ
ผมก็แง่มองไม่เห็นไงมันผมยืนอยู่ข้างบน
ไอ้ กอหญ้ามันบัง
อ๋อพี่จะโงกไปดูพอดี
ต้องมาไปดูดิ
วางตั้งอยู่นะ
ตั้ง
โอ้โหไม่เหมาะเจาะเลยนะ จริงๆนะ
ถ้าไม่มีกิ่งไม้แห้งนะร่วงไปนะครับ
ใช่ไหม
ลงฮะมันมีกิ่งไม้แห้งช่วยค้ำมาอยู่จริง
อืม
ถ้าไม่มีกิ่งไม้นี่กิ่งลงล่าง
ดียังตามดีมันยังมี GPS อ่ะ <laughs> ถ้าไม่มี
ใช่
GPS บอกเราก็เดินยังเดินตามหาโล่งๆ
โอ้ยทิ้งเลยละ โอ้โห
ชีวิตครับ ไปถึงแล้ว ทางก็ลาดชันหน่อย ภารกิจวันนี้สำเร็จครับ ตามล่าหา phantom ตก เขาชนต้นไม้ ภารกิจเราทำเสร็จสมบูรณ์ครับ ตามเจอครับ ล่วงอยู่ในหน้าผาพอดี มีเจ้าหน้าที่2คนครับพี่เขาพามา เป็นโดรนของพี่เรวัตนะครับ ของผมบินขึ้นสูง ของพี่วัดบินลงมาด้านล่างครับเพื่อจะถ่ายน้ำตก แต่พอดี เจ้าหน้าที่เขา ไม่คุยด้วย ก็เลย พี่วัดเลยแพน เดินไปทางขวามือชนต้นไม้ ร่วง อยู่บนเขา ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายแล้ว ทางกลับบ้าน จุดหมายปลายทาง เหมือนได้กลับบ้านครับ ยอดครับ เดี๋ยว ให้พี่เคลียร์ให้ นี่ครับน้ำตกหอมไหล นี่ครับรถ ไปบินพารามอเตอร์กันมานะครับวันนี้ ไปบินงานกฐิน น้ำตาแทบไหลอะ สุดยอดครับ กว่าจะเจอ
โอ้ยน้ำหนักหายไป2 โลพี่
ยอดหอมงานเนี่ยหอม
แต่พี่วัดที่หายเป็นพันเลยในกระเป๋าอะ
ลงมาผมยังยืนแทบไม่ได้เลย
มันสูงไหมหนึ่ง
พอดีได้บุญ
ครับมาแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
น้ำมาน้ำมาน้ำ
น้ำ เบียร์
ภารกิจครับเสร็จสมบูรณ์ เราได้
หล่อเหมือนเดิม
ตัวนี้ครับ
หล่อเหมือนเดิม
แล้วแบตไปไหนอะพี่วัด
แม่อยู่ในนี้ครับ
พ่อไม่อาบน้ำมันเนี่ย
ผมเดินเอาวอลขึ้นไปที่หนึ่งแป๊บเดียวยืนไม่ได้เลย
เดี๋ยวพี่วัด เดี๋ยวไป
เนี่ย